สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ ว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับ เปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครับ และต้องบอกว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วยนะครับ มีไพ่เดอะซันที่ส่งพลังงานด้านบวกครับ ไพ่ใบนี้พูดถึงความบริบูรณ์ในชีวิต ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันพุธกลางคืนครับไพ่ผู้รับใช้แห่งคทาที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย ไพ่ใบนี้จะนำพลังงานด้านบวกมาสู่ชีวิตคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่มีการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา เป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่ามีโอกาสดีๆในเรื่องงาน หรือหากได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรแล้ว หากทำอย่างตั้งใจก็จะสำเร็จได้ไม่ยากนักครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายหรืออยู่ในตำแหน่งบทสรุปคือไพ่ The Alchemist นะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นั้น เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่งานอาจจะยุ่งสักหน่อย อาจจะต้องเหนื่อยสักหน่อย เป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีเรื่องต้องจัดการหรือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำบางคนอาจจะต้องจับงานสองงานทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกัน ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกัน บางคนเป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้เริ่มต้นได้ลองลงมือทำอะไรเป็นของตัวเอง มีอะไรเป็นของตัวเอง โดยเฉพาะใครที่กำลังอยากจะ มีอาชีพเสริม หรือว่าอยากจะหาอะไรทำควบคู่ไปกับงานประจำต้องบอกว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้จะเป็นช่วงเวลาดีๆที่จะมีโอกาสทำให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นได้เริ่มต้นได้ลองลงมือทำและจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ คนที่ เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจที่ทำกิจการที่ ทำอยู่นั้นเรียกได้ว่ามีเกณฑ์ได้ขยับขยายหรือเรียกได้ว่ามีเกณฑ์ได้เติบโตในธุรกิจที่ตัวเองนั้นทำอยู่นะครับธุรกิจเจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็เรียกได้ว่าจะไปไหนมาไหนก็จะมีผู้คนรู้จักหรือว่ามีคนที่อยากจะเข้ามาคบค้าสมาคมนะครับเรียกได้ว่ามีเกณฑ์ได้ connection ดีๆนะครับหรือว่าได้ partner ดีๆเข้ามาร่วมงานครับส่วนคนค้าขายต้องบอกว่า สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีมีกำไรนะครับมีออเดอร์เยอะมีคนสั่งสินค้าเยอะนะครับขายดิบขายดีทั้งคนที่ค้าขายแบบมีหน้าร้านครับส่วนคนที่ค้าขายออนไลน์ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีไม่แพ้กันครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมาจะเป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานบางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่หากใครตั้งใจจะเปลี่ยนงานหรือว่าโยกย้ายก็มีเกณฑ์จะได้ย้ายได้เปลี่ยนงานแล้วไปเจองานที่ดีขึ้นนะครับหรือเรียกได้ว่ามีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามานั่นเองครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายและในบรรดาคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงการงานที่ว่าดีแล้วจะมีคนเกิดวันพุธกลางคืนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษนะครับได้แก่คนเกิดวันพุธกลางคืนที่เป็นพนักงานออฟฟิศนะครับโดยเฉพาะน้องๆที่เพิ่งจบใหม่หรือว่าเพิ่งเข้าทำงานใหม่จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงการงานในช่วงนี้ดวงการงานดีดวงการงานเด่นเป็นพิเศษครับจะทำอะไรก็สำเร็จได้จะทำอะไรก็เรียกได้ว่าเป็นดีนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ตกงาน หรือว่าอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการหางาน หรือว่าเจอกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องงาน ต้องบอกว่า สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ อุปสรรคปัญหาต่างๆกำลังจะผ่านพ้นครับ ดวงชะตากำลังจะพลิกฟื้น เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ใครที่ตกงานอยู่สมัครงานก็มีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาทั้งสามใบจะมีเรื่องที่ดีที่รอคอยคนเกิดวันพุธกลางคืนอยู่ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องระวังในบางเรื่องด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ราชินีแห่งเหรียญครับ ไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย ไพ่ใบนี้จะนำพลังงานดีๆมาสู่คนเกิดวันพุธกลางคืนในเรื่องเงินครับ ไพ่ใบนี้จะเป็นตัวแทนแห่งการเงินที่ดี การเงินที่คล่องตัว คนเกิดวันพุธกลางคืน การเงินคล่องตัวดีไม่มีติดขัด การเงินไหลเข้า บางคนมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่ ได้จับเงินก้อนโต บางคนมีเกณฑ์ได้พลิกชีวิต การเงินจะดีขึ้นจากหน้ามือนะครับเป็นหลังมือเลยทีเดียว คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย ใครที่การเงินเคยย่ำแย่ การเงินเคยมีปัญหา ไพ่เดอะสตาร์ ไพ่แห่งความหวัง ไพ่ใบนี้จะพูดถึงสถานการณ์การเงินที่ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ การเงินจะเริ่มดีขึ้นครับ อะไรที่เคยแย่ก็จะกลับมาดี อะไรที่เคยมีปัญหาก็จะหาทางออก หาทางแก้ไข หาทางรับมือได้ จัดการได้ครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ ยังคงมีเกณฑ์ต้องใช้เงินเยอะไปกับเรื่องบางเรื่อง หรือมีเกณฑ์ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ใช้เงินก้อนโตไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับ ยิ่งมีไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบขึ้นมา ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินรั่วไหล หรือเป็นลักษณะของการที่แม้จะมีเงินเข้ามาเยอะ แต่เก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ครับ มีมากก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้มาก หรือหากมีเข้ามาน้อย หรือมีเข้ามาพอประมาณ ก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายออกไปจนไม่ค่อยจะมีเงินเหลือเก็บหรือมีเงินออมนะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของการเก็บเงิน ระวังในเรื่องของการเก็บออมด้วยนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภ ดวงโชคลาภถือว่าดีถือว่าเด่นครับ ไพ่ราชินีแห่งเหรียญจะเป็นตัวแทนแห่งความโชคดี หรือหากเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้ครับ ให้ทำบุญนะครับ กับสุภาพสตรีมีครรภ์นะครับหรือว่าบุพการีในบ้านโดยเฉพาะมารดานะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายก็จะเสริมบุญบารมีเสริมกุศลผลบุญให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องย้ำกันอีกสักทีหนึ่งนะครับว่าโชคลาภเนี่ยเป็นไปตามดวงชะตาเราก็ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นไปตามบุญกุศลของแต่ละคนแตกต่างกันไปตามรายละเอียดปลีกย่อยของดวงชะตาแต่ละท่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญหรือห่างการสร้างกุศลนะครับก็อย่าลืมหมั่นทำบุญสร้างกุศลนะครับในรูปแบบที่ท่านสะดวกใจก็แล้วกันนะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญครับดวงการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงความรักกันบ้างครับว่า สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าดวงความรักดูจะไม่สดใสนะครับใครที่ทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากันในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่า สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ยิ่งแก้ดูเหมือนจะยิ่งยุ่งครับไพ่หกดาบจะพูดถึงสถานการณ์หรือว่าปัญหาที่คุณเผชิญอยู่นั้นยังคงหาทางออกไม่ได้หรือว่าหาทางแก้ไขไม่เจอนะครับเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปหรือว่ารอคอยให้สถานการณ์นั้นมันสุกงอมเสียก่อนนะครับส่วนคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับความรักความสัมพันธ์ให้ระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาความสัมพันธ์หรือว่าทัศนคติบางอย่างที่เรียกได้ว่ายิ่งคบกันจะยิ่งเห็นตัวตนยิ่งเห็นธาตุแท้นะครับแล้วก็รู้จักตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งมากยิ่งขึ้นและก็เรียกได้ว่าจะมีหลายๆอย่างที่ทำให้เรานั้นรู้สึกเหมือนกับว่าไปด้วยกันไม่ได้นะครับหรือว่าอาจจะคบต่อกันได้ลำบากอาจจะต้องจำใจจำยอมแยกทางจากลาเลิกลากันไปนะครับส่วนคนที่เป็นคู่รักกันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้ว สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งครับไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันเพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นคิดถึงแต่ในมุมของตัวเองมากจนเกินไปจนลืมมองถึง มุมของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับหรือว่าความคิดความเห็นใจความเข้าใจของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเลยทำให้ปัญหาความสัมพันธ์นั้นดูเหมือนว่าจะยังแก้ไขอะไรไม่ได้ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้และบางคู่มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องห่างๆกันด้วยนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายส่วนคนโสดนะครับดวงความรักยังไม่เปิดนะครับคิดจะรักใครชอบใครได้แต่แอบมองแอบส่องนะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสยังไม่มีจังหวะเหมาะๆให้ได้เริ่มต้นได้ลองรักหรือว่าได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปนะครับคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจก็แล้วกันนะครับคำทำนายใดที่เป็นคำทำนายด้านลบก็ขอให้ได้เตือนสติคนเกิดวันพุธกลางคืนให้ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ